ข่าวดีสำหรับเพื่อนๆและพี่ๆที่กำลังหางานรปภอยู่นะครับตอนนี้เปิดรับสมัครรปภหญิงประจำหน่วยงานรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับรายได้อยู่ที่ห้าร้อยยี่สิบเก้าบาทถึงห้าร้อยแปดสิบสี่บาทต่อวันนะฮะก็รายได้ต่อเดือนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาทต่อเดือนนะครับประจำสถานี เพชรเกษมแล้วก็จรัญนะฮะ แล้วก็มีเบี้ยขยันให้ทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อเดือนเลยนะครับก็ แล้วก็สถานีสายที่หนึ่งกับสายที่สองตอนนี้เต็มหมดแล้วนะครับตอนนี้ที่รับเพิ่มก็จะมีเพชรเกษมสี่สิบแปดแล้วก็ จรัญนะฮะรับผู้หญิงเพิ่มแค่สิบคนเท่านั้นนะครับใครสนใจโทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับทางบริษัทมีบ้านพักให้ฟรีสี่เดือนเป็นห้องพักรวมกันห้องละ สามถึงสี่ คนในห้องจะมีเบาะนอนมีหมอนมีพัดลมให้นะฮะอบรมทั้งหมดหกวันเนี่ยจะได้รับค่าเบี้ยเลี้ยงอบรมนะครับวันละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาทนะครับทั้งหมดหกวันอบรมเสร็จได้รับเงินเบี้ยเลี้ยงได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเบิกเงินฉุกเฉินได้นะฮะแล้วก็ใครที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก็ให้เก็บตั๋วรถไฟเก็บตั๋วรถทัวร์ไว้ด้วยนะครับสามารถเบิกคืนได้กับทางบริษัทนะครับ ก็รับผู้หญิงนะครับอายุตั้งแต่สิบแปดปีถึงสี่สิบห้าปีนะฮะเอกสารที่ต้องใช้ในการสมัครงานนะครับก็จะมีรูปถ่ายหนึ่งนิ้วสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านวุฒิการศึกษาเอกสารใบเปลี่ยนชื่อนามสกุลถ้ามีนะครับแล้วก็ถ้าใครที่เคยมีคดีความนะฮะก็ต้องมีเอกสารใบสิ้นสุดคดีด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่มีนะครับก็สามารถเดินทางเข้ามาสมัครได้เลยนะครับส่วนสูงผู้หญิงนะครับรับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปอายุสิบแปดปีถึงสี่สิบห้าปีนะฮะ บริษัทสำนักงานใหญ่ของทางบริษัทนะครับจะอยู่ที่ บางนากมห้านะครับใครที่อยู่ใกล้ๆนะครับสามารถเดินทางเข้ามาสมัครและสัมภาษณ์ได้เลยนะครับบริษัทเนี่ยเปิดวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาแปดโมงถึงห้าโมงเย็นนะฮะแนะนำให้มาในช่วงเช้านะครับถ้าใครสนใจโทรเข้ามาหาผมนะครับเดี๋ยวผมจะนัดให้เข้ามาสมัครและสัมภาษณ์นะครับก็โทรเข้ามาหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ หก สี่ เก้า สี่ เก้า เก้า สี่ นะครับ โทรมาเสร็จนะครับผมก็จะสอบถามอายุเท่าไหร่นะครับ มีวุฒิอะไรนะครับเพราะว่าต้องใช้วุฒิมสามขึ้นไปนะครับแล้วก็ส่วนสูงเท่าไหร่นะครับผู้หญิงเนี่ยต้องจำกัดเลยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบห้าขึ้นไปนะฮะแล้วก็เคยมีคดีความไหมนะฮะแต่ว่าผู้หญิงส่วนมากจะไม่ค่อยมีคดีความนะครับเหมือนผู้ชายนะครับผู้ชายโทรมาเนี่ยผมก็จะต้องถามสอบถามทุกคนเลยนะฮะว่าเคยมีคดีความไหมนะครับแต่ผู้หญิงจะไม่ค่อยมี โอเคพอข้อมูลเบื้องต้นนะครับผ่านทุกอย่างเนี่ยฮะอายุไม่เกินนะฮะมีวุฒิมสามแล้วก็ไม่เคยมีคดีความส่วนสูงผ่านผมก็จะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์นะครับผมก็จะแอดไลน์ไปหาของพี่ๆนะครับเนื่องจากไลน์ของผมเนี่ยผู้สมัครส่วนมากนะแอดไลน์มานะครับจะ ไม่สามารถเพิ่มเพื่อนได้นะครับเนื่องจากไลน์ผม คนแอดมาหลักหมื่นเลยนะฮะแอดมาสมัครงานหลักหมื่นเลย แล้วก็ ก็โทรเข้ามาหาผมเดี๋ยวผมแอดไลน์กลับไปนะฮะแอดไลน์กลับไปเสร็จผมก็จะส่งแบบสอบถามให้นะครับก็ให้แจ้งชื่อนามสกุลอายุน้ำหนักส่วนสูงวุฒิการศึกษานะฮะแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็รูปถ่ายเต็มตัวให้กับทางผมนะครับทางไลน์แล้วก็ข้อมูลเบื้องต้นผ่านทุกอย่างนะครับผมก็จะนัดให้เข้ามาสมัครสัมภาษณ์นะฮะก็จะส่งทั้ง location เอกสารที่ต้องใช้สมัครแล้วก็การเตรียมตัวในการมาสมัครงานนะครับแต่งชุดแบบไหนอะไรยังไงนะฮะแล้วก็บริษัทอยู่ที่ไหนสายรถที่มาถึงบริษัทเนี่ยมีสายไหนบ้างนะฮะก็มาถึงบริษัทแล้วนะครับก็โทรเข้ามาหาผมนะฮะมาถึงหน้าบริษัทแล้วผมก็จะนัดให้เข้ามาขึ้นมาที่ชั้นหกนะครับเนื่องจากออฟฟิศรับสมัครงานจะอยู่ที่ชั้นหกนะฮะก็มาสมัครเสร็จสัมภาษณ์เสร็จก็เริ่มอบรมอบรมเสร็จหกวันก็สามารถเริ่มงานได้เลยนะครับแล้วก็ พี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับก็ที่มีญาติพี่น้องที่เป็นผู้ชายนะก็มีหน่วยงานให้ลงทั่วกรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการเลยนะครับมีไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยหน่วยงานทั่วกรุงเทพนะฮะ มีตามห้างโรงแรมคอนโดอาคารสำนักงานออฟฟิศโรงกลั่นน้ำมันโรงไฟฟ้านะฮะมีทุกที่เลยนะครับแล้วก็ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็มีนะครับในคลังสินค้านะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆนะครับที่กำลังตกงานว่างงานหรือว่าอยากจะหางานใหม่นะฮะหรือว่าอาจจะหางานให้กับทางญาตินะครับที่เขากำลังหางานอยู่นะครับก็แชร์คลิปนี้ส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูได้เลยนะครับเพื่อที่จะเป็นกระบอกเสียงอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็ส่งคลิปผมเนี่ยให้เขาดูได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนยังไม่สนใจหน่วยงานที่ผม แจ้งในวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามกดหัวใจหรือว่าอยากสอบถามอะไรก็คอมเมนต์สอบถามไว้ได้เลยนะครับก็เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆหน่วยงานใหม่ๆจากทางผมก็กดติดตามไว้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆพี่ๆนะ ได้ทำงานกับบริษัทที่สวัสดิการดีๆนะครับที่สำคัญขอให้ได้ ร่วมงานกับหัวหน้างานที่ดีแล้วก็เพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับเป็นกันเองอะไรแบบนี้นะครับครับที่อยู่ได้ครับใจอยู่ยากนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผม Ta Sarawut สวัสดีครับ